สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนนะคะ เรื่องโจทย์ปัญหานะคะ ผลบวกนะคะ ที่บวกกันไม่เกินเก้านะคะเอามาเลยค่ะ
การแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหา ตอนที่สอง
สวัสดีครับน้องๆ ได้เวลาสนุกสนานกับโจทย์ปัญหาเจ้าปัญหากันต่อแล้วสินะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้รู้จักวิธีการอ่านโจทย์ปัญหาเพื่อนำมาคิดหาคำตอบกันไปแล้ว ยังจำกันได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอก เราต้องรู้ได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะสามารถหาประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้ไม่ยากแล้วล่ะครับ
อ้าว พี่พระอาทิตย์พลอยกำลังรอพี่พระอาทิตย์อยู่เลยค่ะ มีเรื่องจะปรึกษาเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเจ้าปัญหาอีกแล้วค่ะ
ได้เลยครับน้องพลอยเล่ามาเลย
ดอกไม้สีแดงสองดอก ดอกไม้สีเหลืองสี่ดอก รวมมีดอกไม้กี่ดอก เอ๊ะ ทำไมคุณครูถึงเขียนโจทย์ปัญหาไว้แบบนั้นนะพี่พระอาทิตย์พอจะทราบไหมคะ
แน่นอนครับน้องพลอย นี่คือการเขียนโจทย์เพื่อนำไปสู่การแสดงวิธีทำครับ น้องพลอยลองดูตัวอย่างนี่นะครับ แม่มีจานเจ็ดใบ มีชามสองใบ แม่มีจานและชามรวมกี่ใบ น้องพลอยดูโจทย์ข้อนี้แล้ว บอกพี่พระอาทิตย์ได้ไหมเอ่ยว่า โจทย์ถามและบอกอะไรเรา
ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่มีจานเจ็ดใบ มีชามสองใบ แม่มีจานและชามรวมกี่ใบ น้องพลอยดูโจทย์ข้อนี้แล้ว บอกพี่พระอาทิตย์ได้ไหมเอ่ยว่า โจทย์ถามและบอกอะไรเรา
โจทย์ถามว่า แม่มีจานและชามรวมกี่ใบ และสิ่งที่โจทย์บอกเรามาคือจำนวนจานและชามที่แม่มีค่ะ ดังนั้นเราก็เอาจานและชามของแม่มาบวกกัน ก็จะได้คำตอบค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ เจ็ดบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเจ็ดบวกสองก็คือ มีอยู่เจ็ดนับต่อไปอีกสอง เจ็ด แปด เก้า เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ
ถ้าน้องพลอยวิเคราะห์โจทย์ได้เก่งขนาดนี้แล้ว การแสดงวิธีทำก็ไม่ยากเลยครับ มาดูกันเลย จากโจทย์ข้อนี้เราแสดงวิธีทำได้แบบนี้ครับ นำสิ่งที่โจทย์ให้มาเขียนเป็นสองบรรทัดแบบนี้ครับ ใส่เครื่องหมายระหว่างตัวเลขสองตัว เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ว่านี่คือการเขียนแสดงการบวกในแนวตั้ง หรือการตั้งบวกนั่นเองครับ จากนั้นเราก็นำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนในบรรทัดที่สาม และหาผลบวกครับ ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราได้คำตอบแล้ว บรรทัดสุดท้ายของการแสดงวิธีทำเราจะมาตอบคำถามของโจทย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งแบบนี้ครับ และถ้าพี่เปลี่ยนเป็นแม่ค้ามีน้ำหวานสีแดงสามแก้ว มีน้ำหวานสีเขียวห้าแก้ว แม่ค้ามีน้ำหวานทั้งหมดกี่แก้วล่ะครับ พลอยบอกพี่พระอาทิตย์ได้ไหมว่า โจทย์ถามและบอกอะไรเรา
ได้อยู่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร โจทย์ถามว่า แม่ค้ามีน้ำหวานทั้งหมดกี่แก้ว และสิ่งที่โจทย์บอกเรามาคือจำนวนน้ำหวานสีแดงและสีเขียว ดังนั้นเราก็เอาจำนวนน้ำหวานสีแดงกับจำนวนน้ำหวานสีเขียวบวกกัน ก็จะได้คำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สามบวกห้า เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่ง สามบวกห้า ก็คือ มีอยู่สามนับต่อไปอีกห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามบวกห้า เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ
คราวนี้เราลองมาแสดงวิธีทำกันนะครับ จากโจทย์ข้อนี้เราแสดงวิธีทำได้แบบนี้ครับนำสิ่งที่โจทย์ให้มาเขียนเป็นสองบรรทัดแบบนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่โจทย์บอกของข้อนี้คือแม่ค้ามีน้ำหวานสีแดงสามแก้วและมีน้ำหวานสีเขียวห้าแก้ว ใส่เครื่องหมายระหว่างตัวเลขสองตัว เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่านี่คือการเขียนแสดงการบวกในแนวตั้งหรือการตั้งบวกนั่นเองครับ จากนั้นเราก็นำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนในบรรทัดที่สามซึ่งก็คือจำนวนน้ำหวานของแม่ค้าทั้งหมดและหาผลบวกครับ ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราได้คำตอบแล้วบรรทัดสุดท้ายของการแสดงวิธีทำเราจะมาตอบคำถามของโจทย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งแบบนี้ครับ พลอยครับถ้าแม่ซื้อโดนัทมาสี่ชิ้นแล้วพ่อซื้อขนมกล้วยมาอีกสองชิ้นจะมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น พลอยบอกพี่พระอาทิตย์ได้ไหมว่าโจทย์ถามและบอกอะไรเรา
ได้ค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร
ถ้าแม่ซื้อโดนัทมาสี่ชิ้นแล้วพ่อซื้อขนมกล้วยมาอีกสองชิ้นจะมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น พลอยบอกพี่พระอาทิตย์ได้ไหมว่าโจทย์ถามและบอกอะไรเรา
โจทย์ถามว่า มีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น และสิ่งที่โจทย์บอกเรามาคือจำนวนโดนัทที่แม่ซื้อมา กับจำนวนขนมกล้วยที่พ่อซื้อมา ดังนั้นเราก็เอาจำนวนโดนัทกับจำนวนขนมกล้วยบวกกัน ก็จะได้คำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ สี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งสี่บวกสองก็คือมีอยู่สี่นับต่อไปอีกสอง สี่ ห้า หก สี่บวกสองเท่ากับหกนั่นเองค่ะ
เรามาแสดงวิธีทำกันนะครับ จากโจทย์ข้อนี้เราแสดงวิธีทำได้แบบนี้ครับ นำสิ่งที่โจทย์ให้มาเขียนเป็นสองบรรทัดแบบนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่โจทย์บอกของข้อนี้คือ แม่ค้าซื้อโดนัทมาสี่ชิ้น และพ่อซื้อขนมกล้วยมาอีกสองชิ้น ใส่เครื่องหมายระหว่างตัวเลขสองตัว เพื่อนๆจำได้ไหมครับ ว่านี่คือการเขียนแสดงการบวกในแนวตั้ง หรือการตั้งบวกนั่นเองครับ จากนั้นเราก็นำสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนในบรรทัดที่สามซึ่งก็คือจำนวนขนมทั้งหมดแล้วหาผลบวกครับ ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อเราได้คำตอบแล้ว บรรทัดสุดท้ายของการแสดงวิธีทำเราจะมาตอบคำถามของโจทย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งแบบนี้ครับ ทางการอีกครั้งแบบนี้ครับ
อ่านะคะนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาผลบวกไม่เกินเก้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหน้าที่สามสิบสามและสามสิบสี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ